กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการท้าลองท้ารวยค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะหลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะคะเกี่ยวกับตัวผงนาโนซองเล็กๆนะคะที่เต็มไปด้วยประโยชน์มากมายเนี่ยในช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับตัวที่เขาเรียกกันว่าหยดทิพย์ค่ะคุณพรพัฒน์คะตัวนี้เนี่ยจะมาในลักษณะของรูปแบบขวด
อืม
ครับ
ทำไมเราถึงเรียกเขาว่าหยดทิพย์คะ
คำว่าหยดทิพย์เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเขาจะมีหน้าที่ในการไปขยายเซลล์ของพืชทั้งทางกว้างทางลึกนะทางยาว เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้หยดทิพย์เนี่ยผสมเข้าไปด้วยในน้ำก่อนที่เราจะเอานาโนน้ำหรือนาโนผงเนี่ยเข้าไปฉีดเนี่ยมันจะทำให้พืชนั้นหัวใหญ่แต่ไม่แตกนะครับแล้วก็ผิว
อืม
อืม
สวยนะครับแล้วก็พืชที่โทรมๆนะครับพืชที่โทรมๆใบไม่เขียวใบร่วงไม่ค่อยออกดอกเนี่ยไม่ค่อยมีผลผลิตต่างๆเนี่ยเราใช้หยดทิพย์ร่วมด้วยเนี่ยจะทำให้พืชนั้นดกออกดอกดีขึ้นแล้วก็ต้นไม่โทรมใบเขียวได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า2ตัวนี้เนี่ยคุณประโยชน์ของเขาต่างกัน
ต่างกันครับ
อืม
ยังไงคะเดี๋ยวขออธิบายแบบ
อืม
ตัว
ชัดๆอีกนิดนึง
หยดทิพย์เนี่ยจะเป็นตัวขยายเซลล์ของพืชให้ทำงานนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้กับพวกมันสำปะหลัง หรือว่าต้องการขยายหัวให้ใหญ่ขึ้น เราใช้หยดทิพย์เข้าร่วมด้วยเนี่ยเขาจะขยายทำให้หัวเนี่ยใหญ่ขึ้นเขาแล้วก็เติบโตขึ้นได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้น
อื ม อืม
แล้วก็ถ้าเราใช้ตัวนาโนผงเนี่ยคือธาตุอาหาร
เป็นธาตุอาหาร
เป็นธาตุอาหารเลยอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม NPK ครบถ้วนทุกอย่าง
อืม
นะแต่ว่ามันหน้าที่คนละอย่างกัน
อย่างนี้
อืม
นะครับ
ผมอยากให้ผลไม้ผลผลิตผมใหญ่ขึ้นผมก็แค่หยอดไปแ
ใช้หยดทิพย์
ใช้หยดทิพย์แล้วก็ต้องใช้ตัวนาโนผงร่วมด้วย
ค่นั้นเองเหรอฮะ
ต้องมีสารอาหารด้วยไม่ใช่ว่าใหญ่อย่างเดียว
ใช่ครับคือมันเหมือนตัวนำพา
อ๋อ
ธาตุอาหารเข้าสู่ปากใบพืชแต่เพียงแต่ว่าเมื่อพืชเนี่ยได้รับธาตุอาหารแล้วเขาจะ
อืม อืม
เจริญเติบโตเขาจะแข็งแรงแต่ว่าเขาจะแตก
อืม ครับ
อืม
นะอย่างที่เราใช้กับพวก องุ่นอย่างเงี้ยหรือใช้
อืม
ค่ะ
กับพวกลำไยอย่างเงี้ยบางครั้งเราฉีดปุ๊บพืชกินปุ๋ยดีลูกโตเร็วแต่ว่ามันแตกผิวก็ไม่สวยเราส่งต่างประเทศเราก็ไม่ค่อยได้ราคา
อืม อื ม
แต่
อืม
อืม
ถ้าเราใช้หยดทิพย์ร่วมด้วยเนี่ยจะทำให้พืชนั้น ใหญ่โตดกแต่ว่าไม่แตกผิว
คือยังไง
อืม
สวย
มันไปเพิ่มประสิทธิภาพข้างในผลผลิตหรือยังไง
ข้างในผลผลิตดีขึ้นครับคือเขาขยายเซลล์พืชกับลูกของผลผลิตเราเนี่ยให้มันพอๆกัน
อืม
อืม
ก็คือมันไม่ปริไม่แตก
อืม
แล้วก็ผิวสวยแล้วก็ได้เรื่องความดกความใหญ่ แล้วก็ ส่งเสริมทำให้ธาตุอาหารที่เราใช้ร่วมกันเนี่ยเข้าสู่ปากพืชได้ดีขึ้นนะครับ
อืม
อืม แล้วเป็นไงครับลูกค้าเคยใช้ทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้แล้วมี case study อะไรบ้างที่แบบ
โอ้เยอะมากครับจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ร่วมๆกันทั้งวิธีการใช้นะครับเรามีน้ำ20
ครับ
ลิตรเนี่ยเ
อืม
ค่ะ
ขาก็จะใช้ไคโตซานฝาสีน้ำเงินเราผสมน้ำเข้ากันเรียบร้อยก่อนเสร็จแล้วก็จะใช้นาโนผงแต่ก่อนใช้นาโนผงใช้หยดทิพย์หยดไปสักหยด2หยดก่อน
อืม
เสร็จแล้วก็ใช้นาโนผงหรือนาโนน้ำเนี่ยใส่ร่วมกันแล้วฉีดพร้อมกันทีเดียวเลย
อืม อืม
สิ่งที่ได้คือเกษตรกรเนี่ยได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังไม่ว่าจะเป็นอ้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นสับปะรดไม่ว่าจะเป็นนาข้าวทุกๆอย่างนั้นตอบรับหมดเลยแล้วก็ได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้นนะครับตอน
อืม
อืม
นี้จำนวนที่สั่งมาเนี่ยมากมายมหาศาลเลยครับตอนนี้
ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วในตัวหยดทิพย์เนี่ยหยดหนึ่งเนี่ยเราใช้กับน้ำ
หยดถึง2หยดต่อน้ำ20 ลิตรครับ
20 ลิตรแล้วก็ใช้ฉีดพ่นเหมือนกัน
ใช่ครับ ฉีดพ่นทางใบนะครับได้หมดเลยครับ
อันนี้เหมาะกับพืชที่เป็นออกผลอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ก็จริงๆแล้วใช้ได้กับพืชทุกชนิดแต่ถ้าใช้กับพืชที่มีผลเนี่ยจะได้ผลดีเนื่องจากว่าเขาจะขยายเซลล์ของพืช
อืม
จะทำให้หัวหรือผลผลิตเขาเนี่ยไม่แตกใหญ่แล้วไม่แตกดกด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็แล้วต้นที่โทรมๆเนี่ยก็จะไม่โทรม
อืม
นะครับฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
เราใช้แค่ หยดเดียว
หยดถึง2หยดนะครับ
หยดถึงสองหยด
หยด
หยดถึง2 หยดต่อน้ำหนึ่งปี๊บหรือน้ำ
เท่านั้น อืม
นิดเดียวเองนะครับ
20นิดเดียวเองครับใช้ได้นานเพราะฉะนั้นเมื่อเราดูวิธีการใช้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนใช้หลายๆอย่างแต่จริงๆแล้วถ้าดูต้นทุนเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลย
อืม อืม ครับ
อืม
เพราะเราใช้น้อยมากครับ
เพราะแต่ละตัวก็คือใช้แค่นิดนิด
ใช้นิดเดียวเองครับใช่ครับแต่ว่าเขาจะทำหน้าที่คนละอย่างเหมือนอาหารเราอ่ะอาหารหลัก5หมู่เราเนี่ยแต่ละตัวก็ทำหน้าที่แตกต่างกัน
นิดหน่อยเท่านั้น อืม เราก็จะต้องมีการเสริมวิตามินให้กับร่างกาย
ใช่ครับแต่วันนี้พืชก็เหมือนกันพืชก็เหมือนคนเราต้องการอาหารหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นบางตัวเขาเด่นด้านนี้บางตัวเด่นด้านนี้แต่เมื่อเราใช้ทั้งหมดเนี่ยร่วมกันก็คือทำให้เราเนี่ยได้เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับพืชอย่างเต็มที่นะครับ
อืม อืม
บางตัวได้เรื่องภูมิต้านทานในเรื่องของการแมลงได้เรื่องลดต้นทุนการใช้เชื้อราก็คือไคโตซานกระตุ้นให้ผลกินปุ๋ยมากยิ่งขึ้นอย่างตัวที่ป้องกันโรคพืชและเป็นปุ๋ยไปในตัวก็คือนาโนน้ำหรือว่าความสะดวกสบายในการพกพาก็คือนาโนผงตัวที่ทำให้พืชต้นไม่โทรมแล้วก็ไม่แตกและดกก็คือตัวหยดทิพย์อย่างเงี้ยเขาก็จะมีหน้าที่คนละอย่างกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็จะไปอีกคนละทางกัน
ใช่ครับผม
ก็คือเรามีทุกอย่างให้คุณพร้อมให้เลือกใช่ไหม
เรามีทุกอย่างให้ทุกคนเลือกนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ร่วมกันเราก็ได้ความสมบูรณ์ของพืชทุกอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกษตรกรได้คือได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้นลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยแล้วก็
อืม
อืม
ทำให้เขาเนี่ยปลดหนี้แล้วก็ร่ำรวยยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
แสดงว่าใช้ปุ๋ยกระสอบใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นใช้อะไรเล็กๆก็ได้
จริงๆแล้วถ้าเกษตรกรได้ทดลองของเราใช้สักขอบ2ขอบเนี่ย
อืม
ตอนแรกๆเขาอาจจะยังไม่กล้าใช้ทั้งหมด
อืม
ครับ
ก็แบ่งถ้ามีนา100ไร่ก็อาจจะแบ่งทั้ง20ไร่ลองใช้ของเราเพียวๆเลยปรากฏว่าเมื่อผลผลิตเขาได้มากยิ่งขึ้นต้นทุนใช้น้อยลงแต่แปลงเดิมที่เคยใช้ต้นทุนมากขึ้นแต่ผลผลิตก็ไม่แตกต่างกันหรือได้น้อยกว่าเ
ค่ะ อืม อืม
อืม
ขาก็จะเปลี่ยนมาใช้แบบเราทั้งหมดเลย
ไม่ต้องเปลืองเวลาด้วยอืม
ไม่ต้องเปลืองเวลาด้วยแต่ถ้าหากว่าเขา มั่นใจแล้วหลังจากที่ขอบที่2เนี่ยเขาจะใช้แบบนี้ทั้งหมดเลยครบเซต
อืม
ใช่เพราะเขารู้สึกว่าเกษตรกรรู้สึกว่าเปิดใจและเชื่อได้
เลย เปิดใจแล้วเพราะฉะนั้น
ทำได้จริงเนี่ยเขาจะเชื่อ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือลองเปิดใจทดลองใช้ดูนะครับเพราะว่าเรื่องของพืชเนี่ยเขาไม่โกหกเราอยู่แล้ว
อืม ครับ
ถ้าเราใช้งามนะครับมันก็จะงามอย่างที่เราว่าก็คือจะได้ผลิตมากยิ่งขึ้นต้นทุนลดลงแล้วที่สำคัญผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวเนี่ยการันตีความพอใจใช้ไม่ได้เห็นผลยินดีคืนเงิน
อืม อืม
100% เลยครับ
ยินดีคืนเงินเลย
อืม
ใช่ครับผม
100% ถามนิดนึงค่ะจากประสบการณ์ที่เคยไปบรรยายแต่ละที่มาเนี่ย
ใช่ครับ
มีเกษตรกรที่รวยจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยรวยขึ้นฐานะทางการเงินดีขึ้นการทำเกษตรง่ายขึ้นตรงนี้มีเยอะไหมคะ
อืม
มีเยอะมากครับอย่างที่วังน้ำเขียวเนี่ยที่เราได้นำไปใช้ แปลงนี้ของชื่อของพี่ประหยัดนะครับเขาใช้กับดอกดาวเรืองจริงๆแล้วดอกเนี้ยเขาปลูกมาตั้งนานแล้วไม่เคยออกดอกเลยนะก็คือลงทุนไปเกือบ
ค่ะ
2-3 แสนบาทกำลังจะถ่ายทิ้งแล้วนะว่าเพราะว่าใช้ปุ๋ยรองก้นหลุมประเภทไหนไม่ทราบเหมือนกันเมื่อเกิดผลออกมาคือไม่มีดอกแต่หลังจากที่ได้นำไคโตซานของเราไปผสมน้ำแล้วก็ใช้ตัวนาโนน้ำเนี่ยใช้ร่วมกันมีหยดทิพย์เข้าไปด้วยปรากฏว่าระยะเวลาแค่สัปดาห์เดียวดอกเริ่มออกมามากมายนั้นแล้วเก็บได้ถึงเกือบ20
อืม ค่ะ อืม
มีดได้ผลผลิตไปเกือบ 200,000นะครับจากที่คิดว่าจะต้องถ่ายทิ้งแล้ว
อืม โอ้โฮ ค่ะ
อืม
นะฮะนี่คือสิ่งที่เราเห็นมาได้ชัดแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งคือมะเขือเทศ
ค่ะ
พันธุ์สีดา มีแต่ใบและใบหยิกออกดอกมาร่วงหมดเลย
อืมอืม
อืม
แล้วเขาไปใช้เพียงแค่สัปดาห์เดียวนะครับเราให้ทดลองใช้เพียงแค่งานกว่าๆปรากฏว่าเขาเห็นความแตกต่างเลยว่าแปลงเดิมเนี่ยโอ้โหมีแต่ใบ
ค่ะ อืม
แต่แปลงที่เขาใช้ของเราเนี่ยโอ้โหมีแต่ลูกมีแต่ลูกแทบไม่เห็นใบ
อืม
หลังจากนั้นเขาก็เลยทดลองฉีดทั้งแปลงสิ่งที่ได้ก็คือว่าได้เกือบ200,000เช่นเดียวกัน
อื้อฮือ
อืม
นะนี่คือสิ่งที่
จากที่คิดว่าจะไม่ได้แล้ว
จากที่คิดว่าต้องถ่ายทิ้งแล้วจะต้องขาดทุนแน่ๆทั้งเมล็ดพันธุ์ทั้งค่าแรงทั้งลงทุนมาแล้วเสียเวลาแล้วคิดว่าไม่ได้แน่ๆรอบนี้ก็ปรากฏว่าเขามาฟื้นตัวจากการที่เปิดใจแล้วมานำผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้เขาได้มาเกือบ
อืม อืม
2-3 แสนนะครับ
อื้อ
เขา
ถือว่า
ฮือ
ใช้ตัวนี้ไหมครับหรือตัวไหนครับ
คุ้มมากๆใช้ของเรานี่แหละครับทั้งไคโตซานนาโนน้ำแล้วก็ตัวหยดทิพย์ได้
หมดเลย อืม
อืม
ร่วมกัน แล้วก็คุ้มค่ากับเงิน
อืม
200,000 ที่คิดว่ามันจะไม่ได้
อืม
ได้กลับคืนมานะครับ
ค่ะ
แล้วถามอีกนิดนึงในตลาดเนี่ยก็มีสินค้าไม่รู้มีมากละมากมายเลยผมก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีแบบนี้หรือเปล่าแต่คือถ้า
ครับ ครับ
อืม
เราจะไปสู้กับเขาเนี่ยเรามีอะไรที่มีจุดเด่นมากกว่าเขาหรือว่า
ครับ
ความแตกต่าง
ไม่เหมือนกันใช่
ความแตกต่างจริงๆแล้วเนี่ยเกรดของสินค้าเนี่ยนะครับมันก็มีหลายเกรดเปรียบเหมือนรถยนต์เนี่ยก็มีทั้งแคมรี่มีทั้งรถเบนซ์มีทั้งรถโตโย
อืม มี
ค่ะ
ต้า
หลายยี่ห้อนะครับ
ก็เป็นรถเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าสมรรถนะความทนทานความแข็งแกร่งเกาะถนนเนี่ยหรือว่าศักดิ์ศรีเนี่ยก็จะแตกต่างกันเ
อืม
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 พราะฉะนั้นถ้าพูดถึงไคโตซานก็อาจจะมีหลายบริษัทหลายยี่ห้อนาโนผงบางบริษัทก็อาจจะเอามีไปเหมือนกันแต่ว่าเรื่องคุณภาพเรื่องของที่ได้ประสิทธิภาพสูงแล้วก็ของต้นฉบับจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ที่จอยแอนคอย
อืม
ครับ
นะครับผม
อืมต้องเป็น original เท่านั้น
original เลยครับ
แล้วถามว่า original เนี่ยเป็นแบบที่ไม่มีใครเลียนแบบได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมทางด้านการผลิตนะคะรวมถึงการออกประสิทธิภาพหรือว่าประสิทธิผลในการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
พืชจะโชว์ให้เราเห็นอย่างที่คุณพรพัฒน์บอกว่าพืชเนี่ยโกหกเราไม่ได้
ใช่ครับ โกหกไม่เป็นถ้าเขาใช้แล้วงามเขาจะเขียวให้เราเห็นเลยครับ
อืม อืม
ทีนี้ 2-3 วันก็ชัดเจนเลยครับ
อืม
ค่ะแล้วก็มาวัดอีกทีตอนที่ผลผลิตออก
ผลผลิตออกมาด้วยไม่ใช่มีแต่ใบนะฮะก็ต้องมีทั้งผลผลิตออกมาแล้วก็เกษตรกรก็จะได้ผลผลิตตรงนั้นนะครับสามารถได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม รวมถึงคุณภาพผลผลิตด้วย
ใช่ครับอย่างเช่นเกษตรกรบางท่านเนี่ยเคยทำเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ส่งออกต่างประเทศ
ใช่พวกออร์แกนิกต่างๆใช่ไหมคะ
เขาจะไม่ใช้สารเคมีแ
อ
อื
ต่
า
ม
บางท่านเนี่ยคือไม่ใช้สารเคมีแมลงมันรบกวนมากเขาก็ต้องใช้แต่เมื่อใช้ไปปั๊บปรากฏว่ามันจะต้องมีสารตกค้างแต่
อืม อืมส่งออกไม่ได้
ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวก่อน1สัปดาห์เนี่ยถ้าเขาได้ใช้ไคโตซานซูเปอร์นาโนของเราเนี่ยไปฉีดก่อนเก็บเกี่ยวเพียงแค่1สัปดาห์
ค่ะ
มันจะดูดเคมีออกจากผักผลไม้ตรวจยังไงก็ไม่เจอครับ
อื มก็คือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคแล้ว
อืม
ใช่ครับ
กันแต่อันนี้เราก็เป็นเทคนิคเพราะว่าบ้านเราพวกแมลงพวกอะไรพวกนี้เยอะ
มันเยอะครับ
แล้วเราก็ใช้ตัวช่วยตรงนี้เอา
คือเขาจะเป็นตัวที่ไปดูดเคมีออกหมดเลยและที่สำคัญ
อืมเป็นตัวเหมือนสารล้าง
ผิวผลไม้เนี่ยจะคงความสดได้นานกว่าไม่ค่อยเหี่ยว
อืม
เราแค่แช่ไว้ให้อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ฉีด
ฉีดบนต้นนี่แหละครับก่อนเก็บเกี่ยวนะแล้วก็ทำให้
ฉีดครับ
อืม
ผลเนี่ยสดนะผิวแก่ช้าลงสีก็จะเปลี่ยนช้าลงทำให้คงความสดได้นานแม่ค้าจะชอบมาก
ค่ะ แล้วเวลาขนส่งไปไกลๆไปถึงประเทศอื่นๆก็จะไป
เออ
คงความสดได้นานกว่าเพราะว่าเขาจะไปช่วยเรื่องของการไปช่วยทำให้พืชนั้นไม่แก่เร็วนั่นเองครับ
สดๆสวยๆอืม
ครับ
อืมเรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ
ครับ
วันนี้อยากจะให้คุณพรพัฒน์นะคะได้ฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นนาโนไคโตซานนะคะแล้วก็ยังเป็นหยดทิพย์ด้วยค่ะ
ครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้ลองเปิดใจลองนำผลิตภัณฑ์ของเราไปลองใช้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นของซูเปอร์นาโนคาโตซานจอยแอนคอยนาโนน้ำนะครับซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่จำเป็นต่อพืชต้องการแล้วก็จะมีเรื่องของหยดทิพย์เป็นตัวทำให้พืชนั้นไม่โทรมแล้วก็ดกแล้วก็ที่สำคัญก็คือขยายเซลล์พืชให้ใหญ่ขึ้น
อืม
โดยที่ไม่แตกแล้วก็จะมีนาโนผงเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการและประหยัดในการขนส่งถ้าพี่น้องได้นำไปใช้นะครับผมมั่นใจเหลือเกินว่าพี่น้องเกษตรกรจะร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินและก็ที่สำคัญก็คือว่าลดต้นทุนการผลิตได้จริงๆครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหอนพัฒน์มากที่มาให้ความรู้กับเราตรงนี้นะครับครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็อย่ารอช้าครับที่จะมา ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับโทรเข้ามาเลยนะครับ029755858ครับ
ค่ะแล้วอีกหนึ่งช่องทางนะคะคุณผู้ชมยังสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ www นะคะ world-jc.com ค่ะอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ www.coin.co.th ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันค่ะทางช่อง JCTV เวลาเดียวกันนี้กับเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy & Coin Corporation จำกัดสำหรับวันนี้ค่ะเราทั้ง3คนนะคะแล้วก็ทีมงานเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ